อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ส่องสมปีสมปุย กะอีพีนี่ กะสิมา ลงห้วยลงห้องเก่ามันฮ้อน ไอ้หนาร้อน คอนเทนต์ก็ต้องเกี่ยวกับ ความดับร้อนเนาะก็หายร้อนดับร้อน ก็คงสิลงห้วยลงห้องน้ำก็เบิดแล้วล่ะ ก็สิขุ่นก็สิสี จะเลียดได้นิดหน่อย มื้อนี้ก็เลยสิมาลง งุ่มหอยครับมื้อนี้มาครับ จ่าเล็ก อ่าทีมงานจ่าเล็กจ้า มาหาหอยมื้อนี้ งุ่มบักหอยครับ เอา รอติดตามมาที่นี่ครับผม ลงบักหอยลุยบักหอย หาบักหอยไป ออมไปแกงไปก้อยก็ว่ากันไปอ่ะสิมาหรือบ่มัน จังฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ฝากทุกฝากด้วยครับเด้อ ก็มาดูมาติดตามกันครับผมก็ ยาวๆครับคลิปนี้งุ่มบักหอยครับผม มาวันนี้ ในเวลาลงแล้วน้ำโอ้ น้ำมาเลิกตื้นๆเพียงหัวเข่าครับ เพียงหัวเข่าเอง ลงมาหัวเข่าอ๋อมีจันพร้อม จันเขาเจ้าเขาเฮ็ดคลาสสิก เอาถังน้ำมันเฮ็ดกินแล้วน้ำมันเฮ็ดเอา เอาเฮ็ดดีครับ อู้พี่จ่าลุยก่อนล่ะ มามามาเฮาลุยกัน คนละฝั่งตายลงไปทั้งบุญก่อนล่ะ โอ้มีตัวนี้ เอามามางุมหอยงุมหอย ลองมึงสิมานบ่มึงโอ้มีไข่มัน ไข่หอยเชอรี่ เอาให้เรียบแล้วมั้งนี่ ว่าแต่พ่อยังเอาเลย นี่บ่ โอ้นี่ได้อยู่ตัวนี้ นี่โอ้หน่วยเต็มดีอยู่ น้อยๆแต่ว่าเต็มดีแฮะ เอา ลุยผ่าน เอา ข้ามไปข้ามมาก็ถือตัวนี้อุ้ยหอย โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ใครเนี่ยใครเนี่ย พอได้อยู่ เอานั่งใช้เลยได้บาทนี่ โจะแล้วบาทนี่ โจะพึมพึมโอ้ยจ้า เอาครับอีพีนี่งุ่มหอย อ่ะมาเบิ่ง สิหมานบ่ ไปเรื่อยๆครับ โอ้ได้แล้ว นี่ โอ้ยหน่วยใหญ่ดีแฮะ เออ เรื่อง โอ้หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่พี่น้องใหญ่ดีอยู่ โอ้ย โอ้แจ๋ว โอ้จ้าไปแล้ว เอา เรื่อยๆ หาบักหอย โอ้นี่เด้นี่เด้นี่นี่นี่ นี่เด้ นี่เด้อยู่ในน้ำลูกปอดลูกปอดอยู่ ได้ละอุ่นละน้ำ นี่นี่นี่ โอ้ยบักหอยเน่าตัวนี้อ่า หอยเน่าข้างในสิบ่มีหยังมีแต่ขี้ดิน เยี่ยม โอ้หอยนี่ เฮ้ย เฮ็ดหยัง นั่ง <laughs> โอ้ยหอยนี่ใหญ่คัก บ่มันจอยทั้งหัวบ่จอยเต็มเลยนี่โอ้ยทั้งใหญ่ทั้งหน่วยเต็ม อ้าวมารอลุ้นรอติดตามกันครับพี่น้อง มื้อนี้สิมันสิได้หลายปานใด เดี๋ยวอัปเดตไปเรื่อยๆฮะ มารอติดตามครับพี่น้องบัดนี้ มาพี่น้อง มาป่ามาดงมื้อนี้ก็ ย้ายไม้ย้ายไม้เมื่อกี้ไปแล้ว บ่อยากจะเว้า เจอแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้ฮ้อนๆตีน เกือบก็บ่ได้ใส่เลย ย่างหมูป่านี่เกือบบ่ได้ใส่เลยนี่ อู้ยเพื่อคอนเทนต์ทำได้ครับ อู้ ไฟเขาจูดมีไหม ฮ้อนๆว่าลุงทาไหมเนี่ย โอ้ยฮ้อนตีนฮ้อนตีนตีนเก็บลวก อู้น้ำของพ่อน้ำพี่หมอบอู้ เต็มตีนนะโหลด เกือบบ่ได้ใส่ เลอะเออ โอ้ย อือ เต็มตีนเลยมีแต่น้ำ เมื่อกี้ ไปนี่มาเมื่อกี้นี่นี่นี่ เบิ่งแผลซะก่อนหน่อยๆหน่อยๆ ปิงปิงข้าวใหญ่กัด ขึ้นเลยบาดนี่ เอา อีพี่นี่ก็โอ้ยยากกินยาก เอาง่ายซะโอ้เครือโกยลงจะตัวนี้ เครือโกยเครือโกย มามาพี่น้องมา จังไดจ้าพุ่นทิมไว้ทั้งหลังพุ่นจะนำมา กูนึกว่าอันมียาเส้นข้าไปเอาอีเหี้ยนไปได้เพ่งแยงเขียวมา หาเอ้ย ว่าเอายาเส้นมาหยัดนี่ยังเป็นแม่น้ำเนี่ยเว้ย โอ้มีหนกอู้ นกเป็ดนก เจ้ามาพี่น้องอีพีนี่ มาชมกันอีกรอบสักครั้ง ไม้ไหม เมื่อกี้ปีนข้าวกัดเลยใหญ่ไม้ มาเฮามาลุยกันบาดนี่ นี่หดเรือเขาเจ้า มาลงทาเรือ เอาเบิ้งสิได้พ่อออมพ่อ พ่อแกงบ่มื้อนี้มาเจอกันครับมื้อนี้ ลุงก็ตายหน่อย มันลุยก่อนล่ะมันมาก่อน โอเคโอเค มาเจอกันครับพี่น้องวันนี้ อู้ย แม่น้ำเป็นตะเหลนนะเว้ยตัวนี้ สีมันจะประมาณนี้น้ำห้วยมันถือใบไม้เนาะใบไม้ต้นไม้ ปกคลุมมันก็ดำแน่ละ แต่ว่ามันจะเย็นแน่นะ แต่บ่ได้ก็ได้เล่นน้ำเขาอะอ่ะเดี๋ยวหาผลงานมาฝาก เอฟ ซี ครับมื้อนี้ รอติดตามยาวๆจ้า มาลงน้ำแล้วครับ แหน่อยู่อู้น้ำเลิกเตือไปเด้อ คักคักคักดู ก็ได้อยู่บักหอย ก็ได้จอดอยู่พี่น้องเอ้ย เอาหาหน่วยใหญ่มัน นี่ โอ้ย ซาเนี่ยกับหน่วยใหญ่คือกันเว้ย คักๆดู ไอ้ตัวนี้ห่วยเด้นี่เมื่อกี้ไปห้องห้องด่วน ห้องห่วยห่วยคือกันละพระเอิญห่วยแกน เป็นห่วยคือกันครับ นี่ก็ห่วยห่วยตัวนี้ห่วยห่วยข้าวสาร เอ่อห่วยข้าวสารห่วย คนละห่วยอันนี้ห่วยบ้านดอน ครับห่วยหน้าห่วยแคน คนละห่วยอันนั้นห้องด่วน ห้องด่วนก็เป็นห่วยคือกันห่วยห้องด่วน อุ้ยห่วยก็บ่ใหญ่แต่ว่าเต็มคุด เต็มคุหน่วย อือ คือว่าน้ำนี่บ่ต้องสืบได้เลิกได้นี่ โอ้ตายไปก่อนแล้วพูดเฮ็ดแตหัวรีบๆมา อันนี้เอาคอนเทนต์สักหน่อยเนาะ เออแต่ว่าก็สิ คอย คอยงุ่มกันเป็นระยะ ถ่ายผู้เดียวน้ำก็เลิกแน่ อืมว่ามันกล้องปูปูนะเป็นกล้องจากโทรศัพท์ ก็กลัวกล้องมัน เปียกน้ำแน่ละ เอาไงซะ คอยถ่ายไปอยากให้ เอฟ ซี ได้เห็น เรียกว่าบรรยากาศนะ เออ เออตั้งใจทำเลยได้นี่ ลงทุนเลยนี่คันโทรศัพท์ตกน้ำจุ่มนี่ หรือว่าไม่หรือว่ายังตกน้ำมันก็จบเลยได้ครับ เออทุนก็บ่มีลงทุนต่อเด้ ซื้อมาก็หลายบาทอยู่ครับแต่ว่าก็เอาเพื่อ เอฟ ซี ลุยเลยนี่บักหอย คุณเวลาน้ำนี่นี่ อู้พี่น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 ี่ ไปเดียวเห็น นี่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  โอ้ มันจะอยู่น้ำใหม่เออไง กระต่ายน้ำริวล่ะ โอ้ถ้าผมกระตึกแหอยู่ตึกป่า เป็นกัดด่างเหือน เป็นอีกน้องหนึ่ง แต่ว่าทางนี้หาหอยคนละเส้นทาง ก็เรียกว่าไทยเพิ่นดอก เพิ่นหากินหายาของเพิ่น หาไปหามัน ตึกแหก็คือตึกดูแหล้วเนาะ ต่างมาเล่นน้ำได้บ่นี่อุ้ยเพิ่น มือมือหนึ่งไงนี่ ขึ้นเรื่อยอยู่ เรื่อยๆอยู่ หางมมือหนึ่ง แดดก็แดดมัน เปียงเปียงครับพี่น้อง จ่าเล็กอยู่ไสน้อจ่าเล็กกู จ่าเล็กก็ลงอยู่ทั้งลม ป้ากันถิ่มเลยนี่มาคนละชุด อันนี้ลงมาก่อนเพราะว่าตรงนั้นบ่อยากลงมานะก็มาตำด่างเพิ่น ก็เลยลัดขวมด่างมาเลย มาจากคนข้ากันตึกตึกแฮก็สิงมมาว่าจะจะแฮเพิ่นอยู่หั่นโอ้ย น้อยๆแห้งก็บ่เอาดอกมันน้อยๆก็หลายหลาย โอ้นี่ต่อต่อ ตัวใดอยู่ไกลต่อไกลขอนมันสิใหญ่ เอา ไปเอาได้เรื่อยอยู่ สร้างสิมาหาบักหอยกินนี่พอได้อยู่ อุดมสมบูรณ์อยู่ปลาก็ให้ทั้งเห็นล่ะ ที่เคยตึกเคยลงอ่ะ เยอะๆครับพี่น้องปลาก็พอได้กินอยู่ อยู่ในตู้ก็แช่ไว้หลายอยู่ บ่ได้หาขายของเขานะเดี๋ยวต่อต่อไปก็สิได้หา ค่าสปอนเซอร์สักหน่อยแล้วบาดค่าเหล้าค่ายาตัวเฮาก็มีเนี่ยกิน ข้าวแซ่บตัวค่าเหล้าตัว เฮ็ดอาหารคุมื้อก็ต้องใช้ เนี่ยนี่เด้อู้ยป่า อู้คักแต่เตี้ย อันนี้เฮ้ยเหาะไผวะ อะ อู้ป่าขึ้นมาคักเลยว่าหั่น มันตื่นคน เอาอู้บักหอยอยู่ในตัว บอกเลยว่าคักอยู่ดิ โอ้ย หอยอยู่ในตัวหลายอยู่ดิ อ่ะ ไปคอยงมไปพี่น้องกระต่ายเพิ่นสางอยู่พุ่น ตั้งใจมาเล่นน้ำนี่ฮ้อนเด้เด้ เดี๋ยวก็สิมาเรื่อยๆอยู่กับเดี๋ยวก็สิมากับจ่าเล็กกับส่วนทีมงานมาอีกเรื่อยๆอยู่งมบักหอยกินเบื่อก่อน บ่เบื่อก็บ่อู้พี่พี่บู๊ยอยู่น้ำงาไม้เงาไม้เป็นตอไม้ได้นี่ อู้ย กำหมอกำเอาเลยวะ อือฮึ ไปก็บ่ถือว่านี่ ลายๆมันหลุดอู้ กำหมอกำเอาเลยพี่น้อง อันนี้เป็นค้อนนะ ถึงมันหนามันคุ้นแน่บ่เห็นดอกเป็นค้อนเป็นค้อน อู้ ค้อนค้อนค้อน ขออย่างเดียว บางหันเจอปิงขาวไง อยู่นี่ก็มันบ่ปานใดมันห่วยมันกว้างอยู่ อู้ย หลายอยู่เด้นี่อยากมุดอยู่เด้นี่เดี๋ยวลองมุดไปก่อน โอ้ยมุดน้ำมือเดียว อืมมันรุดของออกเบิดแล้วบ่นี่ งุ่มไปงุ่มไปว่าเรารุดออกจากของนะเว้ย เดี๋ยว ปากของกับบ่ปานใด มันเป็นแบบตะขัดจังซี่นะ เห็นบ่จ่อๆเนาะ มันขัดๆไว้เดี๋ยว โอ้ ได้เป็นได้พี่น้องหม้องนี้ อ่ะ จะได้ก็เดี๋ยวขออนุญาต งุ้มหอยกันเด้อพี่น้องโอ้เยอะแฮะอ่อนซ้อนนี่ลิ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆครับ อ่ะมือเดียวมันงุ้มผู้เดียวอีก อู้ยต่ออู้ตำแต่บักหอย อ่ะขออนุญาตงุ้มหอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตขออนุญาตแป๊บนึง อ่ะจะได้ ผลมา ไอ้ไอ้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำ บุ้ย บุ้ยบุ้ยบุ้ย เอาเอา คุณนะเศร้าไว้มีแต่หอยเลย คัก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  โอ้ยมันมันเป็น ตอใหม่เป็นใหม่สิ เนี่ยหน่วยหอยเห็นบ่ ผู้ใดเห็นอยู่ในน้ำมันก็ใสอยู่ถ้าเฮาบ่ลงลงลงลุย พอลุยปุ๊บมันก็ มันก็ไอ้คุณเนาะ อ่ะขออนุญาตบัดนี้ครับพี่น้อง ขออนุญาต งุ้มหอยก่อนจะข้าวบานเอาแต้มมาฝาก เอฟ ซี ครับผม ขออนุญาตแป๊บนึงเด้อครับเด้อ อ่ะรอติดตามกันอีกครับ เอาพี่น้อง อาจจะงุ้มมาระยะหนึ่งก็ เอาอยู่ในเข่งนี่แหละได้เติมนึงอยู่ ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าขันตั้งใจงุ้มมีลีก็ได้หลายแล้ว ขันกูเพิ่น มุ่งมันมาหา นี่ก็ได้เรื่อยอยู่ เดี๋ยวละหน่วยสองหน่วยอยู่ก็ได้เติมนึงละ เอามาหาอยู่หากินเอาบ่ได้หาขายเนาะ เดี๋ยววันหน้าอีพี่หน้าสิ สิได้เริ่มออกล่าหาขายแล้วเนี่ย โอ้ย คือ แก้บ่ได้ทำไม ใส่ยังไงล่ะ อืม ไปใส่บ่ได้เอ้า บ่มันไหลออกน้ำอยู่บ่ ไป มันไปเรื่อยอยู่หมู่เก่าอยู่บ่ได้ไปไกลเด้นี่ มันอยู่แถวเก่าๆอยู่ อ่ะมันขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยอยู่ เดี๋ยวสองทีละสาม อืมเดี๋ยว มันก็บ่ใหญ่ ก็มี บ่ใหญ่ก็มี ตามสเต็ปอ่ะหาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ย ก็งมเรื่อยๆอยู่ นี่มันไก่ไก่ไก่ใหม่นี่ไก่จันเขาเจ้านี่ก็มีจันตัวนี้เป็นจันใหม่ จันคลาสสิกมาก ตัวนี้ใหม่ตัวนั้นก็จันเดี๋ยวเห็นที่แรกก็เป็นจัน จน ถังน้ำมัน อืม ก็ตายไปไกลแล้วมั้ง มันฟุบฟุบไปเลย โอ้มีกบห้อง เงืดมือนั้นได้กบมาตัวบักใหญ่สามตัว จักเสียไปใส่หาบ่เห็นแต่ซุมือพร้อมเพลงแยงเป็นปริศนาเลย อ่ะกบไงเป็นห้อง งมเรื่อยๆงมเรื่อยๆได้อยู่ เอา กวดไปเรื่อยๆก็ได้เรื่อยอยู่ อันนั้นจัน จันเขาเจ้า นี่บักหอย เป็นตัวปะครับ อยู่ในน้ำละ น้ำพุดๆนี่นี่นี่ นี่ตัวหอยมันก็จะอยู่จั่งซี้ นี่ นี่แม่นเบิดนี่ หอยบักใหญ่เลยนี่ อืม อืม อืมเศร้าไปก็ได้ ขึ้นมาเรื่อยบักหอย หาอยู่หากินเนาะ ตามคุณแล้วว่าแต่เขาแตะหน่อยหนึ่งมันก็คุณมันก็แนมบ่เห็นละ นี่ ตัวหอยเขาเห็นเมื่อกี้ ก็งุ้มลงไปนี่ตัวหนึ่ง นี่นี่น้ำก็คุณนี่ เออ เจตนามันคุณ เวลา มันเป็นเขาปัดไปมันก็คุณเลยแต่ว่าบ่เป็นหยังเขาสัมผัสเอา กำถือหยังก็กำไปก่อน กำถือขี้หินก็ขี้หินไปก่อน อ้าว <laughs> ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ <laughs> ฮะ ได้แล้วบ่ โอ้อะ มาถ่ายมึงดู เขาได้เครื่องทางละกูยังบ่ได้หอบหนึ่งอยู่ จ่าเล็กอยู่พุ่นละติดอยู่ทั้งดุมพุ่นละครับงั้นบ่ขึ้นมา พ่อเราบ่ได้นี่ เออมันลายอยู่เว้ย หางุ่มขายก็น่าวันน่ะเดี๋ยว เอาไปยามยามไส้ก่อน วันนี้สิมาตั้งใจมางุ่ม มางุ่มไปขาย เดี๋ยวสิโพสต์ก่อนอันดับแรกโพสต์ถามก่อน ถ้ามีคนถามว่า หอยบ่กะทีนี่ บ่มีบ่มาค้าขายแหน่ก็สิปังเลย สนใจเท่าใดจักโลครับตัว <laughs> มาแท้บ่ได้ <laughs> ตั้งใจมาอู้หอยหลายอีหลีนี่ขนาดงมเล่นๆได้เนี่ยตั้งใจมาเล่นน้ำ <laughs> สิมาใหม่อยู่มือใหม่ก่อน สิมาซ้ำสิมาจ่าเล็ก เปิดธุรกิจบักหอยนี่ละบาด
โอ้ยแมงเจ็บคอตีนกู
แน่เวียนแล้วบาด มาหน่อยเจ็ดยาน้ำเบ็ดก็ตีนมาครับ อ่ะอู้พี่ บ่อึดเด้บักหอย มึงมึงมึงแม่นอีหลีบ่โอ้ยแม่นคมมันอีหลีน้องเอ้ย เอาเอา อู้ย คุณบักหอยเด้นี่ อีหลีอีหลีอีหลี คักคักคักพุ่นน่ะเครื่องทั้งสีหน่อยเด้นี่ ซ้ำขนาดงุ่มบ่ได้ว่ามาเบิดมือเดี๋ยวสิมาเที่ยวหน้าสิมา เบิดมือ เอาเอา ติดตามกันยาวๆวิธีงุ่มบักหอยครับ โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้บักหอยแบบไร มันอยู่น้ำใหม่จังซี่ล่ะ อันนี้ก็จันเพิ่น อยู่ใหม่หลังจาก เช็คแต้มของเพื่อนฝูงแล้ว สหายแล้วได้บักหลายหนึ่ง ของทางนี้ก็ได้อยู่ อ่ะให้เบิ่งขาวๆเนาะ เห็นบ่บุล่ะ ก็ได้เติบหนึงนี่ออมหนึงแล้ว อุ้ยดอกหลายกันนี่ บ่น้อยเด้นี่ โอ้ยกลับทางเก่ามาซ้ำนี่นี่กำลังลงในเมื่อกี้เด้นี่ นี่ว่างซ้ำนี่นี่บ่ได้ไปไกลคือมันนะ เอาจริงถ้าตั้งใจงุ่ม ถ้าผู้ใดสนใจบักหอยนี่บ่ มางุ่มให้ได้เลย ไปอยาก เดี๋ยวงุ่มให้ หลายอีหลีหลายอีหลีเออเออเออโอ้มีแต่เบ็ดบ่เนี่ย พอดีเพื่อนวังหันยางมาจำแต่เบ็ด โอ้เนี่ยเนี่ยโอ้ งุ่มถือก็ลุยเว้ยนี่ เอ้ย มันจังอยู่เลยนี่ แต่บ่เห็นจ่าเล็กไปทางไหนบุ สิหาจ่าเล็กมานะ ดารา จ่าเล็กพี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเอาขึ้นให้เบิ่ง มันงามไหมพี่ หน่วยบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าหากหน่วยเต็มดีแฮง หน่วยก็เต็มพี่ เอาเก็บเอา อู้น่ะหลุดมือลงไปละ นี่ นี่ นี่หน่วยน้อยลูกมันก็มี พี่ พี่มันตกลงน้ำมามาสูนมันคูลง เออ โอ้คักคัก มามาพี่ทางใต้โอ้ยแต่บักหอย อ่ะหุ้มเหรียญจักหน่อยก่อน มันยังห่อนอยู่นะ งูจะกลับก่อนแต่ท่านนี่สิขอ หุ้มเหรียญไปเรื่อยๆก่อนเล่นน้ำเย็นๆก่อน ขึ้นเมื่อก็ห่อนเว้ย อืม เอ๊ะ โอ้ยใส่เข้าไปอัดมือเจ้าของ อืมเก็บหอยได้เลย อู้บรรยากาศห้วยห้อง ห้วยนี่ฮ้อนๆเย็นๆ ก็ถือว่าดีอยู่ได้ล่ะน้ำก็โอเคอยู่ เพียงแต่มันดำย้อนใบไม้ซื่อได้บ่ได้ บ่ได้ดำย้อนเนี่ยน้ำใบไม้พุ่นน่ะต้น ใบสะแบง ใบหยังบ่เยอะแยะหลายใบ เออ อ่ะบ่ไปดอกข้างนั้นเพราะเนี่ยมันมีเบ็ด หมูมันมาหันบอกว่ามีเบ็ดก็เลยบ่ไปเบ็ดเขาใส่เบ็ดเผือกเบ็ด ปลาเขาใส่ยาวไว้ก็เลยบ่ไป เบ็ดกออันเมื่อกี้เห็นว่าอยู่ อ่ะงุ่มแต่อยู่หม้องเก่าๆเวลาโอ้ซ้ำนี่ก็เอาปานใด พอดีตัดผมมาใหม่ๆ ก็เลยลงมาเล่นน้ำล้างขี้ผมออก อืมผมยาวๆหยองๆ ตัดออกใหม่ๆ โอ้ย อ่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ พี่น้อง คือไปแต่แสบไปเนาะ อย่าว่าได้แสบๆไปเสียวยังได้ปิง แต่ว่าอยู่นี่บ่น่ามีนะเพราะมันมาตึกแหหลายรอบแล้วบ่เห็น อ่ะพี่น้อง ค่อยว่ากันบัดนี้เดี๋ยวอะไรงุ่ม เก็บกลับก่อนเนาะบัดเนาะ เมื่อกี้ก็ลงมา ไปสน ไปฟังหุ่นบ่ฮะ ผมฟังบ่ เดี๋ยวขานความละเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วล่ะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เล่มงุ่มแถวนี้ก่อนพี่น้องเล่นน้ำจักหน่อยก่อนเนาะ อ่ะ เอ้ย บรรยากาศคร่าวๆแดดแดดได้นี่ แดดเป็นเปียงได้เนี่ยถ้าขึ้นเทิงๆพุ่นนะ แดดถ้าขึ้นเทิงๆนี่ พุ่นน่ะปลาอุ้ยหมู่ใหญ่ ยืนเหาะนี่ปลาหลายจักเหาะไผ ยามนี่จังสิมาเอาปลาบาดนี่ จังลงหอยลงห้องเอาปลา เอา เดี๋ยวงมหอยแถวนี้จักหน่อยเนาะเดี๋ยวขึ้นเมื่อครับ อืมเล่นน้ำเย็นๆเดี๋ยวข้าวก่อน อ่ะโอเคโอเคครับ อ่ะพี่น้องเฮาบาดนี่อุ้ย เล่นน้ำน้ำคัก ก็พอได้อยู่ มานอยู่มานอยู่ เย็นสาใจปะยัง ทรงผมใหม่ คักบ่ <laughs> ทรงผมใหม่ น้ำท่วมหัวรีปอดแน่นอน เอ้า ก็อันตรายอยู่เด้อน้ำนี่ มาผู้เดียวยังบ่นี่ อันตราย ต้องระมัดระวัง ไปสิมาหาอยู่หากินก็ได้ สิกลับได้บาดนี่สิขึ้นไปเบิ่งของจ่าเล็กเบิ่ง ว่าไปจังไดไปอัปเดตของจ่าคันทันมันได้คันบ่ว่ามันเมื่อก่อนแล้ว พอมานํกันมันอยู่ฟังพุ่น ไปเบิ่งมันก่อน คันมันยังบ่ทันเมื่อ ก็จะได้เห็นจ่าเล็กพระเอกของงาน แต่ตอนนี้ เนาะ สิขึ้นจากฝั่งนี้ก่อน ฟัง ขึ้นจากว่างนี่ ขึ้นก่อนนี่ อ่าไปดูของจ่าเล็กเบิ่งกระต่ายเมื่อแล้ว โอเคได้หลายแล้วได้คุเครื่องถังสีแล้วกินบ่เบิด อ่าถ้าผู้ใดอยากให้มาหาเอาไปขายให้อยากกินก็สิมาหาให้ อ่าเพื่อทุกคนอยากกินเนาะ มาไป อ่ะโอเคพี่น้องเขาก็แล้วแล้ว ขึ้นแล้ว กลับแล้วแล้วแล้วไปลงไปเบิ่งเขางุ่ม จ่าเล็กเบิ่งมันเมื่อแล้วมั้งป่านี่ ขึ้นแล้วเรียบร้อย อ่ะ ไปเอาบาด โอ้ผมใหม่ตัดใหม่เลยนี่ แต่ก่อนฟูมันหยัง อืม นี่ เรียบร้อย เย็นดีไปยังคึม แบบคึม ไปบานเรือเขาเจ้า ไปเบิ่งจ่าเล็กเบิ่งอัปเดตของจ่าเล็กได้หลายบ่คันท่านมันได้ล่ะ ถ้าบอกว่ามันเมื่อแล้ว เมื่อแล้วก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวหน้าจังสิมางุ้มกับมันใหม่ เนี่ย พี่งุ้มบักหอยโอเค อุ้ยพุ่นพี่น้องเบิ่งยกเบิ่ง เบิ่งหอยมันเบิ่ง คักอยู่บ่ อืมได้หลายอยู่ตัวนี่ พูดน่ะ มันงุ้มมันเหรียญได้บักหลายนี่มาแป๊บเดียวนี่นี่ เดี๋ยวเฮาหาขายบัดนี้จ้าเฮา เอามาแบ่งกันเนาะ เปิดธุรกิจขายหอยเฮา หอยจูบไผสนใจแบบใด อีหลีหลายอีหลีเด้ว่างหันบักตายมันได้ไปครึ่งเสียบตายเพิ่นเสียบตายบ่ยากได้ไปแล้วครึ่ง ครึ่งเอ่อถังสี นี่ของจ่าเล็กกันนี่เพิ่นได้ อุ้ย อ้าวจะได้เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้เด้อครับเด้อ อี พี หาหอย เดี๋ยวจังไป เบิ่งของผมมันสิเทให้เบิ่งรอบท้าย อีกที่หนึ่งอยู่บ้านสหายเพิ่น นี่พี่จ่าเพิ่นกำลังสิขึ้นว่างหันมาทันพอดีเลยห้องใส่ อุ้ยได้บักหลายหนึ่ง อันนี้ก็เป็นห้วยอีกหม่องหนึ่ง ที่ย้ายไม้มาเมื่อกี้นี่ คัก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  น้ำ เต็มเลยเด้นี่ ไม้ของห้วยอยู่ตรงนี้งาม ห้วยตรงนี้ยอมรับว่าเป็นห้วยที่ น้ำเป็นว่างเป็นว่างดีทนแล้งทนฝน ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ห้วยนี่สามารถทำการเกษตรได้สบายเลยน้ำมันพอดีแฮง สวยงามแฮง อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งคนทำมาหากิน เขาก็จะมาใส่หม้องใส่ปลาอยู่นี่ นี่เขาก็เฮ็ดกินอยู่นี่มีขวด อีหยังคือมีฮอตทิมผาปลาแดง นี่เพิ่นใส่หม้องไว้เมื่อกี้เพิ่นกู้แล้วเก็บแล้ว อ่านี่ห้วยเบิ่งติล่ะนี่ว่างไม้เลยนี่ น้ำเต็มอยู่ตลอด โอ้สิได้มาเรื่อยๆล่ะเพราะยังฮ้อนอยู่บ้าน สิลงมาเล่นน้ำซื่อ กับลูกน้อง คักคักคัก อ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งหอยผมอยู่ อีกอ่าอยู่เฮียนสหายเบิ่งเดี๋ยวเทใส่ถัง ไปมาที่นี่ ก็จังไป เบิ่งกันว่าได้หลายบ่ของผมก็ได้บ่หลาย พอได้กินนั่นละแต่ว่าสิหาขายก็มีลูกค้ามีออเดอร์สั่งก็สิหาให้เพิ่นอยู่ อ่ะเดี๋ยวไปติดตามกันเบิ่งหอยผม หลายบ่บัด มารุ่นนี้เลยดีกว่า เอาให้พี่จ่าพี่จ่าลงมาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามามารุ่นนี้ พี่บ่ มา โอเคพี่น้องอีพี่นี่ก็มารุ่นเบิ่งผมได้หลายบ่ ไปงุมมาแต่ว่างพุ่นละแรกๆนี่อุ้ยตัวหน่วยใหญ่ผมคัดเอาแต่หน่วยใหญ่ จังๆเอาเบิดแล้วบ่เดี๋ยวมา โอ้นี่มึงที่ล่ะ ขนาดงุ่มเล่นๆได้นี่งุ่มแน่ผู้เดียว งุ่มสาวไปโอ้ยตัวหน่วยใหญ่พี่น้อง มันว่าโพดเด้ พูดผมคัดเอาตัวหน่วยใหญ่มันบ่ได้เอาหน่วยน้อย นี่ อุ้ยมันว่าโพดเด้นี่ คักๆนี่บักหอยไอ้บักหอยไอ้เชอรี่ อุ้ยคัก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  นี่อุตส่าห์งุ่มแบบ สาวๆไปได้นี่ครับนี่ อันนี้หน่วยน้อยแต่ก็เต็มดี คัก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  อ่ะ อี พี นี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ จังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ด้วยพี่น้องเด้อ อี พี นี้ก็จบวัยรุ่นเพิ่นก็มาเล่นน้ำเมื่อน เล็กน้อยน้ำบานฮ้อน ผ่านกลับแล้วสองสามคนมัน อ่ะ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ให้ด้วยครับเด้อ หาอยู่หากินตามภาษาซัมมปีซัมมปุย ฝากช่องซัมมปีซัมมปุยน้ำนะครับ จะได้กับฝากช่องให้ด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์กันนะครับตอนนี้ยอดก็ ไลค์เฮาก็เอ้ยบ่แม่นยอดผู้ติดตามก็แค่เจ็ดร้อยกว่า เจ็ดร้อยสิบหกเอาก็อยากให้เพิ่มขึ้นเป็นพันบุละ อ่าก็จะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆสร้าง อี พี ใหม่ๆให้ เอฟ ซี ได้ทันได้เบิ่งแน่เนาะ ฝากเลยเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับอังคาร อี พี นี้ครับผมจ่าเล็กกศิลาไปก่อนกะ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่จ้า สวัสดีเบิ้งสวัสดีเนี่ยสวัสดีครับเบิ้ง วันยกมือสวัสดีเดีย สวัสดีครับผมนี่โอเคครับสวัสดีครับ